สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม มีพระกริ่งวัดสุทัศน์ มาให้ดูนะ ตรงนี้สวยนะ สวยงามมากเลยนะ สร้าง โดย สมเด็จพระสังฆราชแพนะตรงนี้นะวัดสุทัศน์นะ ผิวงามมาก มาดูก้นกันนะ กิ่งนะ จะมีเสียงกิ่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 งนะ ตอกคดเบอร์ แปดเก้าหนึ่งนะ แปดเก้าหนึ่ง ผสมกันแล้ว แปดแต้ม นะเลขดีนะแปดแต้มนะ แปดเก้าหนึ่ง สวยงามมากพระกิ่งเนี่ย ใน ช่วงรัชกาลที่ห้าที่หก ซึ่ง ขึ้นชื่อในทางด้านพุทธคุณนะ ที่ ครอบคลุมทั้งเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายดีนะ โชคลาภและคุ้มครองแคล้วคลาดนะพระกิ่งนะวัดสุทัศน์นะ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะ สวยงาม มากเลย ปัจจุบันเป็นพระกิ่ง ยังคงได้รับความศรัทธา นะอย่างต่อเนื่องนะจาก นักสะสม พระเครื่องนะและประชาชนทั่วไปนะ โดยถูกยกยกย่องว่าเป็นพระเครื่องที่มีคุณค่าในซึ่ง มีพุทธศิลป์งามและ พุทธคุณอย่าง พุทธคุณสูง เป็นอย่างยิ่งนะ ดู ชัดๆเลยเพื่อน ก้น ต้องเป็นอย่างนี้นะก้นนะ กิ่ง สวยงาม เพื่อแลกเป็นความความรู้กันนะ เพื่อ คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาบ้างนะ ก่อน ผมจะเอาลง YouTube เนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูนะเพื่อได้ศึกษา เพื่อได้เห็นของแท้กันนะ บางทีเพื่อนๆไปเจอ ไปเหมาพระที่บ้านเห็นอย่างนี้ก็ เก็บเลย เป็น ตัวอย่างให้ได้ ศึกษาได้นะ คลิปของผมนี่นะ คนรุ่น หลังจะได้เห็นบ้าง ว่าพระกริ่งวัดสุทัศน์เป็นยังไงนะ แค่นี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆดู นะโชคดีหมดทุกท่านครับ